วัดถ้ำระฆัง นี้จะพามาดูวัดถ้ำระฆัง ก็จะมีทางเดินขึ้นไปโน่นสูงมากเลยเหมือนกัน ยอดเขาก็จะอยู่โน่นถ้ำจะอยู่ทางบนเขา นี่จะเป็นบริเวณด้านล่าง ตีนเขา บริเวณทางที่จะขึ้นไปในบริเวณวัดก็จะกว้างขวางมากร่มรื่นเย็นสบาย จะมีลานจอดรถนักท่องเที่ยวทุกชนิดก็จะจอดตรงนี้ได้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่ทางด้านขวามือก็จะเป็นอุโบสถสองชั้น ตรงนี้จะเป็นศาลาการประเรียนนะนี่ตากล้องบีก็จะพาเดินขึ้นไป วัดถ้ำระฆังวันนี้เราจะเดินลุยไป หนึ่ง